สวัสดีครับ เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุขุสุคนครับ ภาค 2 นี่นำหาพ่อแหลมนะครับ เพราะว่าอยู่คนละหม่องกัน รถจอด รถนิกรน้อยจอดอยู่อันด้าน จอดอยู่ในวัด อันนี้หน้าเวที อันนี้หลังเวที เพิ่นกางหลังเวทีนี่ คือทางนี้มาหาพ่อแหลมนะครับนี่ พ่อแหลม ผู้พ่อแหลมบ่เห็น เห็นแต่ครัวกับแม่นุ่ยนอนอยู่ ภาค 2 นี่ตามหาพ่อแหลม เจอรถแล้ว เจอรถแล้ว เจอแม่นุ่ยเพิ่นนอนอยู่ แต่หังบ่เห็นพ่อแหลมนะครับ แต่ว่าบ่เห็นพ่อแหลมครับ สงสัยสิมีภาค 3 อยู่ครับ มีอาหารนะครับผม อันนี้แนวกิน โอ้ อันนี้ผัดหมี่ครับ ตามหาพ่อแหลม โอ้ บ่แม่นนั่งอยู่เทิงพุ้นบ่พ่อ
ครับ
อ๋อ ว่าแม่นบ่อยู่ ภาค 2 นำหา คลิปนำหาพ่อแหลมนี่ ภาค 2 จั่งมาเห็นตัว ว่ามันสิมีภาค 3 เฮ็ดหยัง
แต่งเพลงเลย
แต่งเพลงติพ่อ
ตลกตกอับ
โอ้ ตลกตกอับ
<laughs> ตลกอกหักก็มีแล้ว ตลกตกเกรดก็มีแล้ว
สิให้ผู้ใดร้องเพลงเนี่ย
ครับ อยากร้องบ่ให้
แล้วแต่โชคติ
แล้วแต่
อ๋อ
กำลังสิเกิน
โอ้ ครับ ครับ ครับ
เข้าไป
ยังว่ามาเบิ่งเขาเดี๋ยวเราได้หยัง เดี๋ยวไปเปิดเบิ่งเห็นผัดหมี่ เห็นผัดหมี่เต็มอยู่ เป็นตาแซ่บอยู่ซั่นดอก เดี๋ยวต้นนะโมพุ้น เดี๋ยวแต่ว่าให้พุ้น ฮองท้องขนมมาแล้วหน่อยหนึ่ง อยู่ได้แล้วหน่อยหนึ่ง พุ้น นะโมกับแม่มาบ่ได้แดด เกริ่นให้ฟังดูพ่อ คันแต่เอฟซีเพิ่นสนใจ จักสองท่อนเนี่ย
มาได้เขียน มาได้ หัวแต่เขียนอันพาด
เอาแต่ขึ้นหัวหน่อยหนึ่งก็ได้
โอ้ อันนี้ติ
ครับ เพลงน่ะ
อันนี้ เอิ้นหาแฟน เอิ้นหาเอฟซี
โอ้ คนละเพลงกัน
เออ ฟังเด้อ ฟังเด้อ
เอา
ตลกใจเศร้า นั่งเหงาว่าเมกา เดี๋ยวนี้บ่มีน้ำยา มีแต่ปัญหาหัวใจ บ่เคยกินเหล้า เดี๋ยวนี้เมาปีนเมาไป กินเหล้าย้อมใจ จนเป็นนิสัยส่วนตัว หมดคักแล้วล่ะ หมดน้ำยาบ่เหลือฮอดเส้น เพราะว่า เพราะมีประเด็นที่เห็นถึงเป็นไปทั่ว
ครับ
เล่นหน้าเวที บ่มีผู้ใดอยากหัว เอฟซีส่วนตัว หายหัวบ่มีจักคน เอฟซีอยู่ไส หนีไปไหนกันหมด
โอ้ ยากหลานดิ
เดี๋ยวนี้บ่มีปรากฏ บ่มีปรากฏ ตลกรันทดหมองหม่น หรือภัยโควิด เอาชีวิตไปหมดทุกคน หรือว่าตลกจนๆ คนนี้บ่มีความหมาย ตลกงี่เง่า เป็นหมาหัวเน่าริมทาง อยู่เดียวอ้างว้าง สิ้นหวังเหมือนคนใกล้ตาย เว้าหยังบ่ออก อยากบอกความรู้สึกภายใน แต่ก่อนเคยมีมาลัย เอาทิปให้ล้นใจล้นคอ
สวดๆ ครับ อันนี้ยังบ่ทันได้เกา ยังบ่ทันนั่นนี่ก็ม่วนแล้วครับ
เนี่ย
พี่น้อง อันนี้ให้ติดตามตอนต่อไปว่าเพลงนี้ผู้ใดสิได้อัด ผู้ใดสิได้ร้องนะครับผม
ครับ
นะครับผม โอ้ คลิปนี้เอาพักไว้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้ามันมีอีกเพลงหนึ่งครับพี่น้อง เดี๋ยว
เดี๋ยวคนที่ผมเบิ่งเพลงนี่แหละ
ให้อีพ่อแหลมเพิ่น คลิปหน้าสิมีอีกเพลงหนึ่ง พ่อเราบ่ทันร้องให้ฟังครับ คลิปนี้พักไว้ก่อน เดี๋ยวสิหากินข้าวเที่ยงก่อนเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ
โอเค โอเค